สามีที่ชั่วร้ายหลอกภรรยาของเขาให้ดื่มยาพิษเรื้อรังทุกวัน ในที่สุดกรีนก็รู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ เธอจึงบดยาของสามีเป็นผง แล้วเพิ่มลงในคีตซึ่งเขารักมากที่สุด ฉันอยากเห็นกับตาตัวเอง จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่สามีของฉันกินยา ตอนกลางคืนวันพิชิตถึงบ้าน เห็นขวดยาที่เปิดอยู่พร้อมแก้วน้ำ เขาคิดว่าภรรยาของเขาจะเข้านอนหลังจากดื่มแล้ว แต่ความอยากรู้อยากเห็นทำให้เขาต้องไปที่เตียง ตรวจสอบอย่างระมัดระวัง ออกหลังจากแน่ใจว่าอีกฝ่ายหลับแล้วเท่านั้น แต่วินาทีต่อมากรีนก็ลืมตาขึ้นมาทันที สามีไปเข้าครัวเพื่อเอาทาร์ตไข่ กินอย่างมีความสุข กินไปพร้อมกับนึกถึงฉากที่ตัวเองแอบชอบ คุยกับภรรยาคนอื่นในตอนเช้า หมดสติไปโดยไม่รู้ตัว หลังจากที่กรีนเห็นแล้วเขาก็จากไป เธอยิ่งมั่นใจมากขึ้นว่ายาที่สามีของเธอให้เธอมีปัญหา แต่ทำไมอีกฝ่ายถึงอยากทำแบบนั้น ความลับอะไรที่ซ่อนอยู่ข้างหลังเขา เพื่อความชัดเจนในการตรวจสอบ กรีนพบเลขาของสามีเธออย่างเงียบๆ ไปที่สำนักงานของเขาและค้นหา ต้องการทราบว่าสามีของฉันให้ยาอะไรแก่ฉันบ้าง ยาอะไร โดยไม่คาดคิดว่าคู่ต่อสู้จะระมัดระวังมาก เมื่อคุณต้องการยอมแพ้ บังเอิญเห็นลิ้นชักที่ล็อกไว้ และพบกุญแจจากกระเป๋าใกล้ๆ เมื่อฉันเปิดลิ้นชักรีก็ตกใจมาก นาฟาในบ้านนั้นกลายเป็นเพียงอาหารเรียกน้ำย่อย ผู้ป่วยในรูปภาพทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับวันพิจิตรมีรูปภาพแบบนั้นอยู่หลายร้อยรูป ไม่แปลกใจเลยวันพิจิตรทุกวันฉันยุ่งจนกลับบ้านดึกมาก ฉันเชื่อใจเขามาก เขาเป็นหมาป่าป่า เลขาคนถัดไป รีบหยิบรูปพิเศษออกมาเพื่อตรวจสอบ เธอก็พบรูปถ่ายของเธอและซ่อนมันไว้ ปรากฏว่าเธอก็เป็นหนึ่งในคนที่ผ่านมือของวันพิชิต วันพิชิตตรงนี้ตื่นจากอาการโคม่า เดินโซเซเข้าไปในห้องนอน การเห็นกรีนยังอยู่บนเตียงก็ทำให้มั่นใจ จากนั้นไปที่ห้องอ่านหนังสือ และหลับไปเหมือนคนตาย ใครจะคิดว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นเป็นของปลอมจริงๆ วันถัดไป กรีนกลับมาบ้านและเห็นสามีของเธอยังคงหมดสติ ดังนั้นให้กินยาที่คุณมักจะกิน กำลังเตรียมตรวจสอบส่วนประกอบภายใน ผลการทดสอบทำให้เธอประหลาดใจโดยไม่คาดคิด เดิมที่กรีนคิดว่าสามีของเธอแค่มีชู้ เจ้าหน้าที่บอกเธอในยาไม่เพียงแต่มีส่วนผสมบางอย่างที่ทำให้คนง่วงนอน ยังผสมกับพิษเรื้อรัง กินยาเป็นเวลานาน จะฆ่าฉันอย่างไม่ได้ตั้งใจ เธอไม่คิดว่าด้านหนึ่งของคริสจะโหดร้ายขนาดนี้ พร้อมกันตอนนี้ ห้องทำงานของวันพิจิตรมีผู้หญิงลึกลับเข้ามากลายเป็นว่าเธอเป็นคนขายยาที่นี่ AMV ได้สั่งการจัดส่งใหม่จากเธอ ผู้หญิงคนนั้นเตือนเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ส่วนผสมของผลิตภัณฑ์นี้สูงมาก การกินยาเป็นเวลานานจะทำให้เสียชีวิตได้ เลขาคนถัดไป ได้ยินการสนทนาของคนสองคน เย็นวันนั้น วันพิชิตร้อนใจที่จะให้ยาใหม่แก่ภรรยา บอกว่ามันคงจะดีสำหรับอาการของเธอ รีตกตะลึงเพราะเพื่อไม่ให้เปิดเผยเธอจึงพยายามแกล้งทำเป็นสงบ เมื่อสามีไม่สนใจ เอาอันหนึ่งออกแล้วโยนมันในห้องน้ำ จากนั้นถือถ้วยยาแล้วจิบน้ำ แล้วนอนลงบนเตียงแล้วแกล้งหลับ หลังจากที่สามีมาถึง เห็นยาเม็ดในขวดยาน้อยลง1เม็ด จากนั้นสันนิษฐานว่าบุคคลนั้นเมาจริงๆ รู้สึกปลอดภัยมากขึ้นเมื่อออกไปหานาฟากินข้าว เพื่อแก้แค้นตราน้ำ เธอใช้เวลา 7 ปีในการแปลงโฉมตัวเองให้กลายเป็นความงามที่ไม่มีใครเทียบได้ เมื่อนาฟ้าแอบเข้าไปในบ้านพ่อผู้ชายปรากฏว่า 7 ปีที่แล้ว แฟนตั้งท้องลูกวันพิชิต แต่วันพิชิตไม่อยากรับผิดชอบ เคล็ดลับบอกว่าอาชีพของเขากำลังเพิ่มขึ้น แต่แฟนสาวดันเก็บลูกไว้ วันพิชิตจึงลับๆล่อๆเปลี่ยนยาคุมกำเนิดเป็นยาทำแท้งหลังจากที่แฟนสาวเสียลูกจากนั้นกลายเป็นความผิดปกติทางจิตฟิตตัวหนึ่งหันหลังกลับและทิ้งเธอไปรับสีเขียวปัจจุบันของคุณหลังจาก7 ปีแฟนสาวมีหน้าใหม่แอบเข้าไปในบ้านของฟิตตัวหนึ่งฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาเป็นยังไงความงามที่ไม่มีใครเทียบได้ต่อหน้าต่อตาคุณคือแฟนเก่าที่เขาทิ้งไปเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารเวลาที่ยอดเยี่ยมวันพิชิตจะมองข้ามเนื้อชิ้นใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไงเพื่อจะได้กินข้าวเย็นกับนาฟ้าบ่อยๆเขาใช้ยาออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทเพื่อควบคุมภรรยาของเขาอีกครั้งทำให้เธอไม่สามารถออกจากโรงพยาบาลได้ซึ่งกรีนก็ดูเหมือนจะจำได้ด้วยยาที่สามีของฉันให้ฉันมีบางอย่างผิดปกติวันถัดไปสามีกับนาฟ้าไปโรงพยาบาลเพื่อเยี่ยมภรรยากรีนบังเอิญเห็นรอยจูบที่คอสามีของเธอเมื่อคุณถามวันพิชิตหลบตาอีกแล้วบอกว่าเป็นยุงกัด
山度说是蚊子咬。
สาวที่อยากอยู่เคียงข้างเธออีกหน่อยถูกนาฟ้าลากออกไปบอกว่าเด็กๆควรทำการบ้านเห็นภาพเงาของบางคนจากไปยังคงรู้สึกเหมือนเป็นคนนอกพวกเขาเป็นครอบครัว3 คนเริ่มหว่านเมล็ดแห่งความสงสัยในใจการเปลี่ยนฉากนาฟ้าเพิ่งบอกว่าเขาจะช่วยคุณทำการบ้านปรากฏขึ้นอีกครั้งในซูเปอร์มาร์เก็ตกับวันพิชิตพวกเขาคุยกันและหัวเราะกันท่าทางใกล้ชิดโดยบังเอิญผู้ช่วยที่ผ่านไปเห็นโอกาสที่จะถ่ายรูปคนสองคนแล้วส่งให้ภรรยาวันพิจิตรหลังจากที่ผู้หวาดกลัวเห็นสีหน้าประหลาดใจมากเพราะเธอไม่เคยคิดถึงสามีของเธอเลยแล้วเธอก็โทรหาพนักงานต้อนรับบอกว่าคืนนี้เขาต้องออกจากโรงพยาบาลแล้วโทรหาน้องสาวของเขาอีกครั้งบอกเธอให้มาที่บ้านของฉันคืนนี้ยังบอกเธอว่าอย่าบอกใครหลังจากที่พี่สาวได้ยินเธอก็รู้สึกผิดเล็กน้อยอย่างเห็นได้ชัดคิดว่าความลับของฉันถูกค้นพบโดยน้องสาวของฉันทั้งสองคนกลับบ้านอย่างเงียบๆตามที่คาดไว้นาฟ้าและวันพิจิตถูกค้นพบร่วมกันสองคนกำลังพูดคุยและหัวเราะ โดยไม่รู้ว่าพวกเขากำลังพูดถึงอะไรฉันอยากจะรีบเข้าไปถามว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่น้องสาวของเธอรีบดึงเธอกลับแสดงว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาเดี๋ยวก่อนรู้ว่าอาจได้เห็นหลักฐานสำคัญแล้วนาฟ้ากับวันพิชิตก็มาถึงครัวในขวด5 ขวด 1982 นาฟ้ามองวันพิชิตแล้วยิ้มสดใสปากของวันพิชิตกลายเป็นยิ้มเจ้าเล่ห์กรีนควบคุมตัวเองไม่ได้จึงโทรหาวันพิชิตอยากสำรวจสักหน่อยโดยไม่คาดคิดว่าวันพิชิตวางสายตรงหน้านาฟ้าแล้วเธอก็โทรไปเบอร์นาฟ้าอีกครั้งนาฟ้าโชว์ให้วันพิชิตดูหลังจากที่คนสองคนมองหน้ากันและยิ้มแล้วจีบต่อคราวนี้สีเขียวออกมาอดไม่ได้ที่จะบอกว่าคุณยังรีบเกินไปอาจจะช้าไปสักหน่อยสามารถดูสปอร์ตทีวีสดได้วันพิชิตถามกรีนว่าทำไมจู่ๆก็ออกจากโรงพยาบาลวันพิชิตถามพวกเขาว่ากำลังทำอะไรอยู่นาฟ้าไม่กลัวเลยกรีนขอให้นาฟ้าอย่านอนกลางดึกซ่อนตัวอยู่ในห้องครัวเพื่อดื่มกับเจ้านายอีกครั้งคุณควรอธิบายอย่างไรฉันรู้ว่านาฟ้ายังไม่มีความสุขถามเธอว่าเธอควบคุมมากเกินไปหรือเปล่าน้องสาวของฉันมองไม่เห็นอีกต่อไปแล้วต้องการเปิดโปงนาฟ้าตรงจุดนาฟ้าขู่เธอด้วยความลับของเธออีกครั้งแฟนของน้องสาวเพิ่งมาถึงที่เกิดเหตุเพราะความอ่อนแอของฉันอยู่ในมือของนาฟาสาวๆติดตามแฟนกลับก่อนได้เท่านั้นรอจนกว่าพวกเขาจะจากไปกรีนถ่ายรูปแล้วถามสามีของเธอโดยไม่คาดคิดวันพิจิตไม่เพียงแต่ปฏิเสธที่จะยอมรับเท่านั้นต้นไม้ไม่กลัวความตายบอกว่าเธอสงสัยผีทั้งวันพวกเขาเป็นแค่เพื่อนธรรมดาธรรมดาครีนเกือบจะถูกล้อเล่นจนถึงทุกวันนี้เธอเห็นภาพวาดของลูกสาวเธอเพิ่งตระหนักถึงความร้ายแรงของปัญหาครอบครัว3 คนในภาพวาดมีอีกหนึ่งคน ลูกสาวอธิบายว่าคนที่นอนอยู่บนเตียงคือแม่ของเธอเพราะเธอป่วยคนที่จับมือใน3คนคือนาฟ้านาฟ้ายังบอกให้รอจนแม่ของเธอเสียชีวิตด้วยอาการป่วยนาฟ้าจะกลายเป็นแม่คนใหม่ของเธอกรีนได้รับการยอมรับทันทีศัตรูกำลังแทรกซึมครอบครัวของคุณนาฟ้าเพิ่งทาเพราะเธอดูสวยมากเนื้อดีแต่เจ้าของกลับปฏิเสธอย่างอ่อนโยนเธอจงใจนั่งอยู่ที่ประตูเพื่อรอเจ้านายกลับมาตามที่คาดไว้เมื่อคริสกลับมาด้านหนึ่งเห็นหญิงสาวสวยต่อหน้าต่อตาคุณไม่แยแสและเสียสมาธิสองคนหลังจากถามอย่างสุภาพเมื่อพวกเขาเดินผ่านกันมือของพวกเขาบังเอิญสัมผัสกันหลังจากเข้าบ้านแม่บ้านบอกว่านาฟ้ามาสมัครเมื่อกี้วันพิชิตบอกว่าเหมือนเพิ่งเจอแต่ถามสามีว่าเขาชอบไหมสามีดูเหมือนไม่แยแสมากสามีดูเหมือนไม่แยแสมากบอกว่าไม่เป็นไรตราบใดที่คุณและผู้หญิงชอบสองคนตัดสินใจไปแต่ในเวลากลางคืนชายคนนั้นก็นึกถึงนาฟาในตอนเช้าคุยถามความเห็นพ่อบ้านเพราะลูกสาวชอบนาฟามากเช้าแม่บ้านเตือนเธอว่าอย่าล่อหมาป่าเข้ามาในบ้านใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นและร่างกายที่ร้อนแรงไม่เหมาะกับอาชีพนาฟ้าเจ้าของรู้สึกว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นสมเหตุสมผลมากเช้าวันรุ่งขึ้นโดยไม่คาดคิดวันวิทิตถามพ่อบ้านว่าเลือกนาฟ้าแล้วหรือยังพ่อบ้านตอบและเลือกหญิงชราสูงนิดหน่อยวันพิชิตดูผิดหวังเล็กน้อยอย่างเห็นได้ชัดนั่นคือทั้งหมดที่ฉันสามารถพูดได้ ดีพ่อบ้านดูเหมือนจะมองผ่านความคิดของเขาไม่แปลกใจในวันแรกของการทำงานอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอีกครั้งฉากต่อไปคือผู้สมัครนาฟาเรียไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับเธอหรือเปล่ากรีนรู้อย่างรวดเร็วว่ามีอะไรผิดปกติเหมือนจะต้องไปหานาฟาอีกครั้งแต่เดิมตั้งใจไว้ค้นหาตัวอย่างช้าๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปทำให้เธอเปลี่ยนใจวันนี้เธอพาลูกสาวว่ายน้ำจู่ๆฉันก็หลับไปโดยไม่คาดคิดเด็กผู้หญิงที่ไม่ได้รับการดูแลว่ายลงไปในน้ำลึกเพราะแขนขาลื่นล้มลงไปที่ก้นน้ำดูเหมือนว่าจะจมลงโชคดีที่มีคนลงมาช่วยฉันทันเวลาหลังจากผ่านสิ่งนี้ไปแล้วทำให้กรีนรู้สึกหดหู่ใจโดยเนื้อแท้เริ่มกังวลมากขึ้นสภาพจิตใจเริ่มแย่ลงเรื่อยๆดูเหมือนเราจะต้องหานาฟ้ามาดูแลลูกสาวเราโดยเร็วที่สุดแต่เมื่อมองย้อนกลับไปก็ไม่มีใครเหมาะสมบริษัทบริการบ้านบอกว่าจะใช้เวลา1 เดือนอย่างเร็วที่สุดจึงจะสามารถทำงานได้ตอนนี้เธอนึกถึงบทสัมภาษณ์ของนาฟ้าในวันนั้นผู้หญิงคนนั้นเพิ่งได้ยินยังไม่ได้ถูกจ้างโดยผู้อื่นเหมือนกับที่นาฟ้ามาที่นี่ตามที่คาดไว้วันแรกที่ทำงานเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกมายกกระเป๋าเดินทางของฉันดูเหมือนเจ้านายโดยสิ้นเชิงหลังจากเข้าไปในบ้านแล้วเจ้าของก็ต้อนรับเธออย่างกระตือรือร้นเนฟจ้องไปที่รูปถ่ายงานแต่งงานของพวกเขาอีกครั้งชมสามีหล่อจริงๆมองไปรอบๆวิลล่าอีกครั้งแล้วพูดด้วยน้ำเสียงล้อเล่นฉันไม่รู้ว่าฉันทำบุญมากี่ชั่วอายุคนเป็นไปได้ไหมที่จะมีบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้เจ้าของบ้านได้แต่หัวเราะอย่างเชื่องช้าแล้วพาเธอไปที่ห้องสงเคราะห์นาฟานั่งอยู่บนเตียงอย่างไม่เป็นพิธีการโดยไขว้ขาคนที่ไม่รู้คิดว่าเธอเป็นเจ้านายถึงแม้ว่ามันจะรู้สึกไม่ถูกต้องก็ตามแต่อย่าใส่ใจมากเกินไปรอหลังจากที่พวกเขาออกจากห้องนาฟาเปิดกระเป๋าของเขาทันทีข้างในมีเสื้อกล้ามสุดเท่ที่เท่มากมองยังไงนาฟาก็ไม่ค่อยซื่อตรงเท่าไหร่ตอนกลางคืนวันพิชิตกลับจากที่ทำงานในที่สุดเปิดประตูอีกครั้งและเห็นร่างที่คุ้นเคย เด็กผู้หญิงเล่นคนเดียวที่สระว่ายน้ำแม่นอนอยู่บนฝั่งอีกแล้วโดยไม่รู้ว่าอันตรายกำลังจะเกิดขึ้น1 วินาทีต่อมาเด็กก็ลื่นล้มและถอนตัวออกไปเด็กหญิงตัวเล็กๆไม่สามารถขยับตัวและจมลงสู่ก้นน้ำโดยที่แม่ไม่รู้รอจนกว่าคุณจะตื่นลูกสาวได้เข้า ICU แล้วโชคดีที่ได้รับการฆ่าเพื่อหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดไม่ให้เกิดขึ้นเธอชวนนาฟาคนสวยมาดูแลลูกสาวคนเดียวนำหมาป่าเข้ามาในบ้านโดยไม่คาดคิดแต่ละครั้งจนถึง 23 นาฬิกาสามีจะลงไปชั้นล่างเพื่อหาอาหารนาฟาเพิ่งมาถึงครัวตรงเวลาเหมือนเช่นเคยตามกำหนดเวลาตอนที่ฉันกำลังจะเข้ารหัสจู่ๆก็มีแขกที่ไม่คาดคิดเข้ามาปรากฏว่าสารีเมาแล้วมาหาวันพิจิตรบอกว่าร่างกายของฉันรู้สึกอึดอัดอยากให้พี่เขยช่วยนวดสักหน่อยนาฟาเห็นคนสองคนอยู่ชั้นบนดูเหมือนเขาอยากกินคนหลังจากกลับห้องนาฟาตบหน้าตัวเองอย่างโหดเหี้ยมอีกครั้ง การกระทำนี้ทำให้ฉันกลัวจริงๆสารีชั้นล่างไม่ยอมออกไปวันพิชิตก็ดูเขินอายมากเช่นกันมีรถมาที่บ้านตอนนี้เธอแซงทำเป็นเมาแล้วรีบเอาผ้าพันคอคลุมตัวเองแกล้งทำเป็นเมาต่อไปกลายเป็นแฟนของสารีที่มาแฟนอธิบายให้พี่เขยฟังพวกเขาโต้เถียงกันอีกครั้งเหตุผลคือเขาสงสัยว่าแฟนของเขามีคนอื่นเขาบังเอิญดูรูปภาพในอัลบั้มรูปของบุคคลอื่นแม้ว่าใบหน้าของชายคนนั้นจะมองไม่เห็นก็ตามแต่รู้สึกเหมือนมีคนอยู่ข้างๆวันพิชิตรู้สึกผิดนิดหน่อยวันพิชิตรู้สึกผิดนิดหน่อยกระตุ้นเขาว่าเวลากำลังจะหมดลงนำสารีกลับบ้านก่อนแล้วค่อยคุยกันวันรุ่งขึ้นทาจิและแม่สามีของเขากลับมาถึงบ้านเห็นหญิงสาวสวยอีกคนอยู่ในบ้านพวกเขาทั้งหมดน่าสงสัยมากพี่สาวแนะนำสิ่งนี้ว่าเป็นนาฟาใหม่น้องสาวทำตัวเหมือนนาฟาใส่น้อยไปบ้านเจ้าบ้านก็ไม่เหมาะใช่ไหมผู้เป็นแม่ยังแนะนำให้เธอระมัดระวังอีกเล็กน้อยอย่าลืมสิ่งที่ฉันพูดวิธีที่พ่อของเธอเปลี่ยนใจในตอนแรกหญิงสาวพูดอีกครั้งโดยพื้นฐานแล้วสามีของฉันไม่ใช่คนประเภทนั้นบ่ายนี้เมียน้อยกำลังจะออกไปเที่ยวเพราะเธอกับสามีได้นัดกันว่าจะออกไปกินข้าวข้างนอกไม่คาดคิดว่านาฟารอมานานแสนนานจงใจแต่งตัวแบบอนุรักษ์นิยมเล็กน้อยอ้างว่าติดตามและดูแลเธอกังวลว่าเธอจะป่วยอีกผู้หญิงเหลือบมองที่หน้าฟ้าฉันอยากสวยกว่าตัวเองด้วยการแต่งหน้าในใจฉันอดไม่ได้ที่จะนึกถึงคำพูดของแม่และน้องสาวเธอจึงไม่ยอมให้นาฟาไปด้วยยังบอกว่าเธอจะไม่กลับบ้านตอนกลางคืนและบอกให้เธอดูแลเด็กแผนของเธอไม่ได้ผลดังนั้นเธอจึงกลับไปที่ห้องของเธอเริ่มตบตัวเองอย่างเมามันอีกครั้งเพื่อระบายความโกรธเย็นวันพิชิตแล้วไปทานอาหารเย็นที่โรงแรมปรากฏว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ7 ปีวันแต่งงานของพวกเขาแต่ความคิดของวันพิชิตไม่อยู่ฉันจะกลับบ้านตอน 11 โมงเพื่อกินข้าวเย็นเขาดึงมือภรรยาของเขาปากปลอบใจเธอจริงๆแล้วสะกดจิตเธอด้วยความตั้งใจที่จะทำให้กรีนกำเริบจากอาการป่วยเก่าของเขา1 วินาทีต่อมากรีนก็หมดสติไปนั่นเองภาพหลอนเริ่มปรากฏให้เห็นยังคงปรากฏในหัวของฉันฝันร้ายกวนใจฉันเธอถูกกระตุ้นจนหมดสติไปทันทีวันพิชิตพาภรรยากลับบ้านอย่างมีความสุขหันกลับมาแล้วพูดกับนาฟ้าฉันยังไม่ได้กินเลยถามนาฟ้าอาจจะมืดไปหน่อยคุณทำอะไรอร่อยๆหน่อยได้ไหมฉันจะลงไปกินข้าวชั้นล่างตอน โมง นาฟาตอบด้วยรอยยิ้ม ดูเวลาที่กำลังจะมาถึง วันพิชิตเข้าห้องสอบ เขาพยายามปลุกภรรยาของเขา แต่ไม่ว่าเขาจะทำยังไงก็ตาม กรีนไม่มีการตอบกลับ หลังจากแน่ใจว่าอีกฝ่ายหลับเหมือนหมูตาย เขามาที่นี่เพื่อหาอาหารด้วยความสบายใจ ไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนแล้ว กรีนถูกปลุกให้ตื่นโดยเสียงฟ้าร้อง หลังจากตื่นนอนฉันพบว่าสามีไม่ได้อยู่เคียงข้างฉัน เธอลงไปชั้นล่างอย่างระมัดระวังเพื่อตรวจสอบ ได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวในครัวอีกครั้ง